สวัสดีครับอยู่กับรายการเจเดนินจา Cast Gaming อยู่ผมเจเดนินจาวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะครับ
データを選ぼう。
วันนี้โหหลังจากผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็ประมาณสัก1อาทิตย์แล้วนะครับ ประมาณเอานะ
遊びたいモードを選ぼう。
เพราะว่าผมไปเที่ยวมา โอเคนะ เลยไม่ว่างเท่าไหร่
参加するチームを選ぼう。
และที่ที่ผมไปเที่ยวนั้นก็เกิดเรื่อง ดีโชคดีที่ผมกลับมาก่อนนะไม่งั้นผมได้ติดอยู่ที่นู่นแล้วไม่ได้ลงคลิปแล้วอะ
対戦するチームを選ぼう。
วันนี้ครับ ผมก็จะมาทำคลิป ของอินาซุมะ
オリジナルチームを選択すれば部室で育てたチームが使えるぞ。
ทีมของทีมการศึกอวตารครับพูดอย่างนี้ดีกว่าศึกอวตารเพราะว่าทั้งสองทีมนั้นมีอวตารกันทั้งสองทีมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่า แต่ละคนนั้นมีอะไรบ้าง
チームの設定をしよう。
นี่ครับทีมตัวละคือไอ้อะไรนะ อวตารที่ผมชอบนะครับอวตารทุกตัวที่ผมชอบคือดูในหนังและชอบมากคือก็ทั้งหมดนี้ครับเดี๋ยวบางคนบอกก็ดูดีอยู่ก็มีแต่ตัวเก่งๆนั่นแหละตัวพระเอกนั่นเลยก็ใช่สิครับผมตัวชอบตัวพระเอกแต่ว่ามันมีบางตัวที่เป็นตัวเอกเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เอามาใส่อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นยูกิมูระครับ ยูกิมูระครับ เบต้าแล้วก็ซานาร์ก นั่นแหละ3ตัวเนี้ยที่แบบเป็นตัวเอกของเรื่องแต่ผมไม่เอามาใช้ ถ้าเป็นไอ้นี่จริงผมคงเอามาใช้แล้วแหละโอเค นี่ครับก็ทีมของผมมีอวตารทุกคนเลยนี่ก็ตัวสำรองครับ ไป เฮ้ย
試合の設定をしよう。
ก็ต้องขอบคุณนะครับกับ700กว่าเท่าไหร่ละ720กว่าแล้วมั้ง subscribe ตึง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  ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยแป๊บนึงนะ
試合開始だ。
มาเสียไอ้ไก่สตอ มาไม่ได้ cast เกมนี้นานรู้สึกคิดถึง ลงคลิปล่าสุดก็ Dead by Daylight ใช่ป่ะล่ะ เห็นเขาบอกว่ามีตัวละครอัปเดตมาใหม่แต่ว่าเราจะไม่พูดกับ Dead by Daylight ในเกมนี้นะครับผมจะไม่พูดกับเกมอื่นเกี่ยวกับในนี้เลยนะครับ
さすがだな、シノ。
เอาละส่งก่อนครับเอาเลยชินโดเอาไปขอบใจมากเลยนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสื้อของทีมของผมก็เป็นทีมชาติอเมริกา และเสื้อทีมของ
そろそろ本気でいこう。
และเสื้ออีกทีมหนึ่งก็เป็นของโรงเรียนไทโยไอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะเอามานี่
行くぞ。
เฮ้ยหยุดเอามา ฉันรับเองไม่เป็นไร เอาไปเลยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเอนโด
いけるぞみんな。
โอ้ยแย่งฉันง่ายๆงี้ไม่ได้เอ้ย เฮ้ยตัวตลกอ้าวมันล้ำหน้า เอาละไทโยไปเลย ขอบใจมากนะ เดี๋ยวต้องโชว์หล่ออีกแล้วสิ แล้วนี่ตัวที่ผมชอบที่สุดก็เป็นไทโยแล้วอะไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราฉันต้องโชว์หล่อเอาไอ้สานักแม่งหลายรอบแล้วแม่งเอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไอ้หยุด เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลยเอามันนี่ยูกิมูระ สิ่งนี้ฉันขอยิงก่อนนะโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาที่ฉันยังยิงแล้วเออหยุดยิงหลวงตา ตูม ไอ้พวกอวตารเลยนะผมก็จะ ปิดท่าไว้ครับถ้าเป็นลูกยิงอวตารผมจะปิดท่าอื่นไว้เดี๋ยวมันจะยิงท่าอื่นแทนลูกยิงอวตาร ขอเหล็กแห่งโทสะ นี่อ้วมันขนามือเราเลย ยิงไป เปิดไฟ เดี๋ยวเราให้ฉันต้องลุยแล้วสินะอวตารของฉัน ลุยไปเลยไทโย ออกมาเลย ออกมาอวตารของฉัน เทพสุริยะอพอลโลจันชายบลาส รับไป ย่า เสียงกูจะหล่อไปไหนวะ เฮ้ย แย่แล้วสิออกมาเลยนักปราชญ์คิงเบิร์น คิงไฟเออร์ ฉันรับได้อยู่แล้วโอ้ ทำไมฉันรับไม่ได้ แย่จริงๆเลยไม่ เฮ้อเป็นไงล่ะอวตารของข้า ไอ้ไทโยเสียงหล่อผมเลยทำเสียงหล่อตามแม่ง เสียงแม่งหล่อชิบหาย เฮ้ยอยู่ในนี้เฮ้อคิดว่า ฉันจะหยุดนายด้วยตรงฉันเองนี่แน่ เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนาย เฮ้ยเดี๋ยวไรต้องยิงแล้วสินะ เทพเวหาเรเวน ริวกาวาจิบะคุโร่ เฮ้ยอวตารเหรอฉันต้องรับในอวตารแบบเหมือนกันเอามาเลยอวตารของฉัน เกรดจอมมารแห่งเกรดเกรดเดอะแฮนตบปึ๊บ อ๋อ ไม่ขนามือเราเลยสักนิดเดียว เอาไปเลยสุรุงิขอบคุณครับคุณเอนโด เอาละ
みんな頑張って。
เดี๋ยวไรฉันต้องยิงลูกอวตารของฉันแล้วสิเนาะงั้นก็ช้าเลยแล้วกันเฮ้ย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  ไอ้นั่นมันเสียงไทโยไอชิบหายเอ้ย
実にいい試合ですね。
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยหยุด ฮ่าฮ่าฉันได้มาแล้ว เฮ้ยมึงอาจมาก คิดว่าชนกูแล้วกูจะให้อภัยเหรอมึงมานี่เลยโอ้โหอัศวินมังกรยูชิเชดิส พายุมหาการย่ารับไปไอเบต้าอยู่นี่มาชนกูกูไม่ยอม
ここは止めた。
<coughs> เอาแล้วเนาะ
守りを固めるんだ。
เอ้ย มาคุโตะเอาเปิดไฟทำไมเนี่ยเอามานี่
行くぞ。
เอามานี่เลย เอามานี่เลย
やらせねえぞ。
โอ้โหแม่งเอ้ย นักรบดึกดำบรรพ์จากัว
ハンティングラン
หอกไล่ล่าแทงตูดไอ้ชูซะ โอ้ยตูดฉันแย่แล้วสิ
行くぞ。
เฮ้ยหยุดเลย ยูกิมุระนายอย่ายิงโอ้โหเอ้ยหยุดนะยูกิมุระ คุณรุ่นพี่ฟูบุคิดูนะครับ เทพแห่งน้ำแข็ง สายยา มานี่เอาไปเลย เท ไอซ์วอล์กเอาไป เส้นทางแห่งน้ำแข็งจะต้องโชว์ท่าอวตารของฉันอีกแล้วสินะมาเลยเกรด เดอะแฮน นี่โอ้ย โอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้อะไรวะเอนโดเหนือเหรอ เย้ในสุดก็ทำได้ยี่เจ็บใจนัก เจ็บใจนัก เจ็บใจนักมันต้องเสียงไทโยนี่มันกูพากเสียงผิดอีกแล้ว เฮอไทโยมากเกินไป เอาแล้วนะ ลองยิงแล้วเอ้ยโอ้โหหลบได้แบบดิจิตอลเป็นไงล่ะฉันหล่อปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเวลาเรายิงแล้วสินะ เทพดาบแลนสล็อต เอาละ นางฟ้าหลงทาง แทง เฮ้ยทากระจอก ชูดเบรกเฮ้ยตึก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  วูดเข้าไปเอ้ยเข้าได้ไงเนี่ยเป็นไปไม่ได้
残念だったな。
กากจริงๆนะนายเนี่ย เป็นไงสองประตูครับอย่างง่ายเลยโอ้ผมจะไม่ mix max ทั้งนั้น เฮ้ยไอโพไซดอนไอโพไซดอนเป็นไงล่ะมาคุโตะเอาไป โอ้โซนฉันล้มเลยอ่ะแย่แล้วสิเอาสนุกงี้ทำไมนายไม่แย่งอ่ะ เฮ้ยหยุด กูพูดเป็นอยู่คำเดียวหรือไงว่าหยุดหยุดหยุดอย่างเดียวเลยเฮ้ยนายนี่ทำอะไรลงไปฮะเดี๋ยวอะไรฉันต้องโชว์อวตารของฉันเองแล้ว เอาละ อย่ามาขวางฉันทุกคนฉันจะยิงไอ้นี่ยังจะมาขวางอีกเฮ้ย อย่ามาสู้กับฉันนะฉันเก่งนะรู้ไหม รีเซนกัน
エアバレット。
แอบบาเลโต กูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่วะในเรื่องกูเป็นผู้ชายแต่เสียงกูอย่างกับผู้หญิงเลยตกลงกูเป็นเพศอะไรกันแน่หรือว่ากูเป็นเพศที่3วะโอ้กูไม่รู้เหมือนกันวะ
自分の力を信じろ。
กัปตันเอาไปเลยโอ้แย่แล้ว นี่แน่เป็นไงล่ะเห็นมาเอาไปขอบคุณครับรุ่นพี่ชินโดเอ้ยอย่ามาแย่งฉันนะ ฉันเป็น เฮ้ยหยุดเลย เอ้ยอย่ามาโอ้โหมัวมากเมื่อกี้นี้ เอ้ย เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่ดีนะนาย เฮ้ยแม่งเอาอ่ะเฮ้ยเทพเวหาเรเวน เฮ้ยเอาละเดี๋ยวไรฉันยิงริวกาวาจิวาคุโร่ โอเวอร์วอตมาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เอนโดเอนโด เฮ้ยฉันจะไม่ยอมแพ้อย่า หัดเทวะ เย้ยกางเกงขาดแน่เลยกูแขวก ไม่โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะ
面白くなってきた。
ผมให้มันแย่งแล้วว่ะ เดี๋ยวต้องให้ไทโยไปโชว์หล่อครับ ที่ต้องพากไทโยแล้วเฮ้ยบังอาจนักแย่งชุดฉันไปใช้ไม่ได้รับอนุญาตคิดว่าฉันจะยอมไม่ง่ายหรือไง เออ ฉันกัปตันเลยนะเว้ยเฮ้ยคิดว่าจะไปได้ไงไงฮะเอาไปเลยเอาไปกินซะ แอบบาเรโต เสียงกูยังกับอัลเบโตเดริโอเลย <laughs> มามวยปั้มอะไรวะเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย
負けないぞ。
ไอ้นี่เอาไปดิชินโดเปิดไฟแม่งแล้วไม่สนแล้ว เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เดฟ แบล็ก ปราสาทแบล็กสตรองเท้า ตูมไปได้ซะไอตัวตลก เอาไปเลยนิชิกิ เอาแล้วเดี๋ยวไรฉันต้องลุยแล้วสินะฮ่าฮ่าฮ่า เย้ยไอสานัก เอาละมิกติทอน โจโฉ รู้ไหมทำไมฉันถึงแปลงร่าง ไม่รู้สิว่าแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ยนายอย่ามาดูถูกพลังของฉันนะมาแล้ว เอาเลย ท่าน ขุนศึกมูซาชิ เทพขุนศึกมูซาชิ เดี๋ยวไรฉันต้องโชว์อวตารของฉันแล้วพลังอวตารของฉันนี่ เพลงดาบซามูไร เอาไป เข้าแน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ย 50% นั้นที่มันจะเข้าแต่ 50% นั้นฉันจะไม่เสียเปล่า King Fire แพ้ได้ไงเนี่ย เย่ในสุดฉันก็ยิงโอ้โหการยิงอวตารนี่มันเหนื่อยสุดๆเลย แล้วแข่งที่สนามโอเกอร์ด้วยว่ะลืมบอกไปเลยว่ะ
さあ追いつけるか。
อีกุเซ่
行くぞ。
行くよ。
เฮ้ยอยู่ดีนี้นะเอาโรงเรียนเอาชุดโรงเรียนกูไปใช้ไม่ได้รับอนุญาตกูไม่ให้ใช้เอาไปเลยชูขอบใจมากเอากูยิงไม่ได้แล้วแย่แล้ว
私もシュートしたい。
ส่งกลับ ส่งกลับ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 ใครยิงได้บ้างวะคิริโนะโอคิริโนะก็ยังทำไม่ได้ชินโดอะชินโดอะชินโด โอเคเดี๋ยวฉันต้องโอ้ย
さあ見せてもらうよ。
เฮ้ยหยุด
行くぞ。
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ นี่ตัวตลกทำมินมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะอ้าวกูแล้วกูเปิดนี่ทำไมวะเปลี่ยนเอนโดหน่อยเหอะ เปลี่ยนเอนโดเป็นชิซุเกะ
おっと、ここで選手交代です。
โอ้ยเกือบได้ PK แล้วชิบหายเลยนะเว้ยเฮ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 ้ยอย่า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 สไลด์ สไลด์ไม่ โอ้โห ลูกจริงของฉันตัวตลกทมินดูนี่เบอร์ <laughs> กล่องปริศนา <laughs> ยิงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยกูจะรับได้ไหมวะกูไม่รู้ มา ผู้พิทักษ์ไทเทเนีย ฮัตมาสยบฟ้า ยา กระจอกเส้นดี เอาไปเลยไทโยขอบคุณนะชิสุเกะ เอาชิปหายเดี๋ยวโอเค โอเคไม่เป็นไรฉันต้องยิงแล้วสินะ โอ้โหเอาอีกแล้วปล่อยมันไป เอาไปเลยลูกบอลอากาศ เฮ้ยกูยังไม่ได้ยิงมาคุโตะเลย เดี๋ยว อวตารเนี่ยอวตารเนี่ยอวตารอวตารเฮ้ย คิดว่าจะสู้ฉันเหรอกูไม่ยอมมาชนกูยังไม่ขายแค้นมาเลยอัศวินมังกรยูชิทิส โอ้ยโทนาดอนสตอร์ม เบต้าเธอโดนอีกรอบซะเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยใครยังไม่ได้ยิงบ้างเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ ชู ขอบใจนะ เดี๋ยวฉันต้องยิงอวตารของฉันแล้วสิ อะไรเอ็กเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันยิงเราโคตรง่ายเลยเป็นไปได้ยังไง เอาล่ะเดี๋ยววันนี้จะต้องยิงแล้วเอาเลย เฮ้ยอยาอวตารฉันออกมา มาเลย ผู้บรรเลงมาเอสโตร มาเดี๋ยวเราต้องยิงลูกเตะของฉันออกไปแล้วฮาร์โมนิก ยาเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอลูกของชินโดนี่มันกระจอกเกินกัปตันชินโดสนิทกันเล่าเอาละคิงไฟเออร์ ตบกระบาลบอกแล้วฉันรับได้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะไม่มีใคร เขาหยุดลูกฉันได้ไงอ่ะ เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลย ส่งให้ชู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  โอเคขอบใจมากได้เวลาฉันต้องยิงอวตารของฉันแล้วยิงมั่วๆไปก็ได้โอ้ยทำไมมันต้องกันชูด้วยวะเฮ้ยชูมันยิง ไม่ได้ ลูกดูดคลื่นดูดมหาการ เอาชุดฉันไปเล่นไม่ให้เครดิตชุดกูเลย โอเค <laughs> อยากชอบพากย์เสียงไทโยมากเลยอะไทโยเป็นเสียงที่ผมชอบพากย์สุดแล้ว โอเคขอปรับแต่งทีมหน่อยแล้วกันเอาล่ะครับผมก็ได้เปลี่ยนทีมเป็นศูนย์หน้าคนใหม่แต่มาคุโตะยังอยู่นะมาคุโตะยังไม่โชว์อวตาร นี่แน่เอาไปเลยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยเบต้าอย่าเพิ่งยิงเบต้าใจเย็นเบต้าเราเป็นแฟนเธอนะ นี่แน่เนี่ยล่ะ ใช้ความโกหกมาพูดเป็นไงล่ะ เฮ้
分の力を理解していないようだね。
แย่นอนสิว่าฉันต้องเก่งแน่นอน
邪魔だ。
โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยโอ้คลื่นสูญญากาศ เฮ้ยนายทำท่านี้ได้ไงว่าแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ กะแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ คือไอ้ซานักเนี่ยแม่งกะแล้วกะแล้วว่าต้องทำอย่างนี้กะแล้วต้องอย่างงู้อย่างนี้อย่างงู้อย่างนี้แม่ง หน้ามันไส้สุดๆเลยไอ้ซานักอะ เวลาไปเจอแต่ผมไม่ชอบทรงผมซานักนะแม่งเป็นก้อนๆเหมือนลูกชิ้นน่ะ เฮ้ย ออกไปเลยโอ้ย
さあ見せてもらうよ。
ยังไม่ได้โชว์อวตารเลย ไอ้ตัวตลกนี่อีกแล้ว หยุดเลย เอาไทโยยืนบื้ออะไรอยู่แล้วโอ้ย เฮ้ย <laughs> ลูกยิงที่สองชั้น ตัวเราทมินยูนิเวอร์ <laughs> กล่องปริศนา ตูมเอาแล้ว เฮ้ยกูจะรับได้ไหมวะลองดูแล้วกัน มาเลย ยาไทเทเนีย พัดมาสยบฟ้า ยา เฮ้
キーパー止めた。
เอาไปเลยฮาคุริวขอบใจมากนะเดี๋ยวเราฉันต้องยิงอีกแล้ว
信じてます。
เออ แค่นี้ก็ยังแย่งฉันไม่ได้กระจอกสิ้นดี ชูนะไปเลยขอบใจมาก ขอบใจมากนะเดี๋ยวฉันต้องยิงลูกฉันแล้วสิ เฮ้ยเอาเลยมาเลย เฮ้ยเทพอสูร Dark Exodus ดาบจอมาน มาโอโนโอโน โอโน เฮ้ยโอ้ยลูกชูมันกากในเวลาที่ฉันจัดการ King Fire 50% นั้นฉันรับได้ ฮะ 50% นั้นฉันรับได้สักที เฮ้ยเอาชุดโรงเรียนกูไปใส่อีกแล้วกูไม่ไหวจริงๆเลย ขอบคุณมาก เอาละนะชาร์จ อย่า เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กอริลล่ายักษ์อย่า
落ち着いていこう。
เฮ้ยอวตารยิง มาแล้ว เทพปีศาจเปกัสซัสอาร์ก ยา
じゃ
ปีกพิพากษา เฮ้ยโอ้ยลูกยิงขวาเอกแล้วเนี่ยฉันว่าฉันรับไม่ได้แน่เลยแต่แกล้งทำเป็นรับถลอกกันแล้วกัน King Fire เพื่อรับได้ อ้อเป็นไงล่ะฉันยังไม่ปล่อยความว่างเปล่านั้นให้เป็นประโยชน์ของมันอยู่ตรงนี้เลยเอามา ฉันไม่ยอมเอาเสื้อของฉันไปใส่พระอาทิตย์บ้าบอ Crazy Sunlight Crazy Sunlight เดี๋ยวมีใครยิงได้อีกบ้างวะเนี่ยเฮ้ยมาคุโตะยิงเลยมาคุโตะยังไม่ได้โชว์ขอบใจนะ ขอบใจนะไทโย ไม่เป็นไรอ่ะฉันหล่ออยู่แล้ว มานี่เลย เฮ้อ เอมมากษัตริย์เอาตังค์ฉันเอง เฮ้ยนี่เซเทสอนฉันเอง วายุระเบิดเพลิงเอาแล้ว เฮ้ยแย่แล้วสิเอามาเลย King Fire เอ้ย ท่ากระจอก เฮ้ยแต่มันเหนื่อยแล้วว่ะ หยุดนี่เลยเอาเสื้อกูมาเอาเสื้อกูคืนมายูกิมุระเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอหยุด ยูกิมุระ เตือนสติหน่อยนั่นเพื่อนนายนะฉันไม่สนแล้วคุณฟูคิดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เทพธิดาน้ำแข็งไซยะเอาไปเลย เส้นทางแห่งน้ำแข็ง โอ้โหยิงสกไก่เลย เฮ้ยยิงสกไก่งี้คิดว่ากูจะรับไม่ได้เหรอกระจอก ยอ วัดมานสยบฟ้า จ้า อุ้ยกูเหนื่อยแล้ว ขอบใจมาก โอ้โหไอ้ซานัก เฮ้ย เฮ้ยนายเอาท่าของโทบิทากะไปใช้ได้ไงว่าแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ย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 อย่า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 นั่นมาเลี้ยงหลบนั่นมาเลี้ยงหลบนั่นมาเลี้ยงหลบอย่าเทนมะ เฮ้ยไม่สนใจ เฮ้อบันจี้สลัส เฮ้ยนายทำได้ยังไงอะ กะแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ ทุเรศมากเลยซานัก เดี๋ยวส่งไปหาใครอะ เดี๋ยวมันต้องส่งให้ผู้หญิงนี่ครับแล้วมันก็จะไฟหมดในพริบตา มาเลยมาเลย เฮ้ บอล เอาแล้วนะ แมจิกันบีทเย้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  นี่แน่กระจกแตก เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โหแม่ง เฮ้ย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 ครีโนครีเฮ้ยนี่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  ใครจะเข้ามา เอาไปเลย มาตาของฉัน แล้วนี่ก็เดอะบาริส เออ โอ้นี่นายไดรเวอร์ ถ้าอะไรไม่รู้กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไปเลยครีโนคริคริคริครุคิครุคิ เดี๋ยวพาคุริโอไปเลยขอบใจเนาะขอบใจ เอาละ อวตารของฉันต้องได้โชว์ในวันนี้นี่แหละ เอาออกไอชิบหายกูเลี้ยงหาคุริวเลี้ยงออก โอ้ย
行くぞ。
เฮ้ยหยุด
行くぞ。
นี่ นี่แน่
行くぞ。
เฮ้ยเฮ้ยไอโพไซดอนมันเอาแล้ว เฮ้ยหยุดนะนะ เฮ้ยได้เวลาฉันต้องเอาโชว์ตามฉันแล้วมาเลยมาเจ้าสมุทรโพไซดอน เออ เออ อะไรตา สามงามพิฆาตเฮ้ยเฮ้ยกูเหลือตั้งหัตเทวะแล้ว มา หัตเทวะ ยะ แควกกางเกงกูขาดเลย โอ้ย3-3แล้วว่ะพี่หมาย
決まったぜ。
แย่ว่ะกูรับไม่ได้ ซารุยังไม่ได้โชว์ไม้ตายฮาคุริวด้วยเดี๋ยว ฮาคุริวโชว์ไม่ได้ละงั้นส่งให้ซารุดิส่งให้ซารุส่งให้ซารุนู่นซารุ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 ขอบใจมากฮาคุริว แต่ว่าฉันต้องโชว์แล้ว ชื่อซารุซารุแปลว่าลิงนะในภาษาญี่ปุ่นอะ มาเลย ลิงอูลังอูตัง พลังลิงของฉันมัดอูลังอูตังพิฆาตย่า dropkick ไปทีหนึ่ง โอ้ยแย่แล้วสิ มาเลยนักปราชญ์คิงเบิร์น 50% นั้นอาจจะรับไม่ได้แต่ฉันจะไม่ทำให้มันว่างเปล่า เข้าได้ไงวะ 4-3 แล้วสิ <laughs> บอกแล้วไม่มีใครสู้พลังของฉันได้เย้
僕たちは
ฟิน
試合再開です。
หาคุณริว
行くぞ
เฮ้ย หยุดในนี้เลยนี่แน่ หาคุณริวเอาไปเลยหาคุณริวเอาไป เฮ้ยไว้ฉันต้องโชว์อวตารของฉันแล้วสิ อวตารฉันยังไม่ได้โชว์เลย เฮ้ย ทำไมมันแย่งผมง่ายได้ เอาหาคุริวยิงไป ขอบใจมากนะซารุเฮ้ย ไอ้นี่มันโอ้โหแม่งมีแต่ตัวบล็อกนั้นเลยยิง โอ้เราจะต้องยิงแล้วเฮ้อ Shining Dragon เฮ้ยไวบลัส ลมหายใจสีขาวยิงเลยเอาไป เฮ้ย เป็นไงล่ะฉันรู้ว่านายก็รับไม่ได้ เหรอ คิดว่าฉันจะรับไม่ได้เหรอฮะคุณริว เอาไป King Fire บอกแล้วฉันรับได้เฮ้ยเป็นไม่ได้ยังไงกันวะ ไม่มีใครรับลูกฉันได้สิมันผิดกฎระเบียบนะแบบนี้ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฉันชนะ เฮ้อรีเซนก่อนนะ เสียงกูเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน ไม่รู้ดิครีโน่อะครีโน่ก็ยังใช้ไม่ได้ก่อนวะเนี่ย
甘いんだよ。
โอ้ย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 ซานักแม่งเอาแล้ว รู้ไหมว่าฉันจะยิงอะไร อวตารกะแล้วต้องพูดอย่างนี้ เทพจอมมันโซเดียก โอ้โหยิงซะไกล เอาละเดโต้โพรซึมโอ้โหมันยิงอย่างนี้เพราะรู้ว่าชินสุเกะแม่งเหนื่อยแล้ว โอ้โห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  ชิต เฮ้ยกูต้องรับไม่ได้ไม่ฮัตเทวะอีกแล้ว กูรับมือเปล่าก็ได้กูชินสุเกะจอมหยามโย โอ้ย เย่วันนี้กูรับไม่ได้อีกแล้ว อยากรู้ไหมทำไมฉันถึงยิงเข้าไม่รู้กะแล้วนะพูดอย่างนี้ <laughs> กะแล้วนะพูดอย่างนี้ แม่งทั้งเรื่องอะกะแล้วกะแล้วกะแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้แม่งจะกะ แม่งเป็นผู้หญิงกะดึกหรือไงวะ เอ้ย มาจะไล่กูนานด้านอย่างนี้เลยเว้ย เดี๋ยวเอาแย่งกูดิเอาแย่งกูเร็ว เออแย่งดิเร็ว คิรุโนะคิรุโนะโอเคเอา มาแย่งดิเอาเร็วเร็วเร็วมาแย่ง เฮ้ยผมจะให้คิริโนะอ่ะผมจะให้คิริโนะอ่ะคิริโนะไม่โชว์อวตารเลย
お目覚めの時間だ。
เฮ้ยจะให้คิริโนะ คิริโนะเอาไปเออ เอามาแย่งกูเร็วเอามาแย่งมา เออ หยุด หยุดเลยนะเธอ อย่า ผู้บกธงศึกบลูฮิล บาร์คีเร็ก ตบหน้ามันเลยนี่แน่ กูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกูไม่รู้กูสาวดุน เฮ้ยอย่าพูดเลย เอาเลยไทโยเอาไปเลยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยเอามาเฮ้ย บังอาจมากไทโยไทโยไปเลย มาเดี๋ยวเราต้องลุยเฮ้ย Press time กดเวลากูไปละเสียงกูหล่อไหมล่ะบอกกันสิว่าฉันหล่อใครก็ได้บอกฉันทีว่าฉันหล่อนะใครอยากเจอไทโยอีกก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถึงจะได้เจอไทโยสุดหล่อคนนี้อีก เฮ้อ อยากเจอไทโย เฮ้ยทำไมต้องมาขัดกูด้วย นักล่าดึกดำบรรพ์จากัว หอกไล่ล่า หาเอาไปเลยเฮ้ยตูดกูหัวตูดกูระบมเลยทีเดียว หยุดเลย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลย เอ้ยยืมโชว์อวตารเทนมะหมดเอาดำหน้า น้องโชว์อวตารเทนมะก่อนครับ โชว์อวตารเทนมะก่อนเอามานี่เทนมะโชว์อวตารให้ตัวเองให้เป็นขวัญตาหน่อย มาเลย เทพปีศาจเพกษัตริย์ เพกษัตริย์เบรก ตบเลยเพกษัตริย์เทพมันเพกษัตริย์ของฉัน แล้วใครยังไม่ได้ยิงวะเนี่ย เออไอเนี้ยมันมีท่ายิงนี่มีท่ายิงอยู่ นี่เดี๋ยวไอ้ฉันต้องยิงแล้วฉันเป็นตัวประกอบกูต้องยิงเพนกวินจักรพรรดิที่7เตะไปเลย โอ้โหอยู่สักไกลโอ้เดี๋ยวไรฉันต้องลอยก็สิ มัดต่อยลูกบอลยังไงก็ไม่เข้า เตะออกนี่เป็นไงล่ะ ฉันกะแล้ว ฉันไม่ใช่ซานักนะอย่าเข้าใจผิด หยุด อ้าวเฉยเลย เฉยเลย ส่ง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  อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำมันกับฉันได้ไงวะ เฮ้ยอยู่นี้เลยเนาะ เฮ้ยอย่า หยุดเดี๋ยวนี้ อ๋อ แอร์บเลต เตะไป เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้ Screwdriver เฮ้ยทำท่า Rider Kick ได้ยังไงอะ กะแล้วมันต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ย 4-4 เท่ากันแล้วเฮ้ย 4-4 เท่ากันเหรอวะผมลืมเลย 4-4 โว้โห แพ้เขาจนได้ครับ นึกว่าผมนำอยู่ เทพโพไซดอน สอกพิฆาต โอ้ยผมลืมดูเลยอะ ผมลืมดูเลยว่าผมมัน 4-4 เท่ากัน เรียบร้อยครับผมแพ้รอบนี้ หัดมาสยบฟ้า โอ้กระเด็นดีวะแบบเนี้ย เฮ้ยผมเลยเลี้ยงบอลเล่นมาโถผมนึกว่า เฮ้ยผมนึกว่าผมนำมันนะเนี่ยไอชิบหายนี่กลัวแพ้ดิโห นี่คือความไม่รอบคอบผมเองครับ เนี่ยนะ นั่นจบเลย จบเลย แพ้เลย ไม่ตอนที่ผมชอบแพ้เลย ผมนึกว่าผมนำมันแล้วอ่ะโถเอ้ย เพิ่งมาเห็นตอน30นาทีอ่ะโอเคผมว่าผมขอจบกับเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะครับ ก่อนที่จะไปผมขอแถลงอะไรแป๊บหนึ่งผมขอแจ้งอะไรแป๊บหนึ่งครับว่าคลิป Inazuma นั้นมีคนชอบดูเยอะแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งครับที่อยากดู Inazuma มากผมเลยตัดสินใจที่จะลงคลิป Inazuma ทุกๆวันเพราะฉะนั้นก็ติดตามคลิป Inazuma ทุกๆวันเลยนะครับเพราะว่าก็ขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิป Inazuma แล้วก็คลิปทุกคลิปที่ผมได้ลงมาครับ ก็โปรเจกต์ต่อไปก็น่าจะเป็น Tower Unite ครับแต่ว่า Tower Unite นั้น อาจคอมผมอาจจะรับไม่ได้ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยอาจจะแหลกโคตรโคตรแหลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วถ้าใครชอบผมพากย์อย่างงี้ก็โอเคนะครับเพราะผมอยากพากย์มากไทโยเนี่ย โอเค โอเคครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับโอเคครับในคลิปหน้าครับตรงนี้สวัสดีครับ